ครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวงาน พระธาตุเมืองอากาศอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไป ติดตามกับท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ได้ณบัดนี้ครับ
ผมประหยัดธนราชประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร วันนี้ยืนอยู่บริเวณงานบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุบุญมหาชาติประทายข้าวเปลือกเมืองอากาศอำนวยเมืองไทยโยย ก็เรียนอย่างนี้นะครับตาม บรรพชน โบราณที่ได้สืบทอดกันมาก็คือ บุญ 12 เดือนนะครับก็มีบุญเดือนอ้าย บุญเดือน 2 เดือน 3 อะไรไล่ไปจนครบ 12 เดือน ส่วนต่อยอดเป็นประทายข้าวเปลือกเป็นบุญตูบอะไรต่างๆนั้นเป็นองค์ประกอบของบุญเดือนอ้ายซึ่งมีอยู่ในประเพณีของพี่น้องชาวสกลนครโดยเฉพาะยิ่งชาวโย้ยได้สืบทอดกันมานานตั้งแต่บรรพชนครับ
สำหรับวันนี้แหละครับมีความเป็นมาอย่างไรในการจัดงานบุญเนี่ย
สำหรับวันนี้มีความเป็นมาอย่างไรนั้นก็เรียนว่า โดยบนพื้นฐานของพรบวัฒนธรรมแห่งชาติ 2553 ว่าประชาชนคือเจ้าของวัฒนธรรม การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติสิ้นวัฒนธรรมสิ้นชาติฉะนั้นเราจะต้องสืบสานจารีตขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดและก็ส่งต่อไปรุ่นสู่รุ่นให้ลูกหลานเราได้สืบทอดต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะครับท่านประนคราช พระธาตุองค์นี้เป็นพระธาตุประจำวัดมีความเป็นมาอย่างไรคร่าวๆนะครับ
พระธาตุเมืองอากาศนะฮะโดย ที่เป็นแนวความคิดของท่าน รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งมายาวนานนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับก็สอดคล้องกับ พระธาตุเชิงชุมนะครับซึ่งพระธาตุหลายแห่งโดยเฉพาะพระธาตุเชิงชุมเนี่ยนะครับจะมีลักษณะคล้ายคลึงและก็ใกล้เคียงกันมากเลยครับ
อันนี้เรียกว่าทำเสร็จหรือยังครับ
อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ
เหลือเฉพาะยอ
ครับ ครับ
ดทองใช่ไหม
ครับใช่ครับ แล้วก็มีการบวงสรวงมีอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ครับ อ๋อทีนี้ในงานมีพระธาตุ ที่เป็นข้าวหมายความว่ายังไง
พระธาตุปีข้าวนี่เป็นการจำลองวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นของพี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์ในอากาศอำนวยไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ไทยโย้ย พี่น้องไทยลาวไทยย้อซึ่งปะปนอยู่ตรงนี้แต่หลักใหญ่ๆคือไทยโย้ยครับเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของบรรพชนที่ได้สืบทอดกันมายาวนานนะครับ
ถือว่า สำหรับไทยโย้ยอากาศอำนวยนี่ถือว่าเป็นชาติพันธุ์
อยู่ใน8ชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งประกอบไปด้วยภูไทยไทยลาวไทยย้อไทยโย้ยไทยโซ่ไทยกะเลิงและก็2ชาติพันธุ์
แปดชนเผ่า
ที่เพิ่มขึ้นมาคือบลูกับโซ่ทะวึงนะครับและก็ประกอบด้วยพี่น้องคนไทย2เชื้อชาติคือจีนกับเวียดนามรวมแล้วเป็น10กลุ่มชาติพันธุ์นะครับแต่ทำไมถึงเรียกว่าชนเผ่าชนเผ่านั้นเป็นวิถีดั้งเดิมนะครับยังใช้คำเดิมอยู่และต่อไปก็จะมีพรบ สภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยอยู่ด้วย ฉะนั้นสกลนครจึงประกอบไปด้วย 8 ชนเผ่า 2 เชื้อชาติครับ
ครับนี่คืออะไรครับเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้เขาเรียกอะไร
แต่งตัวนี้เป็นวิถีของไทยโย้ย ซึ่งเป็นการประยุกต์ร่วมสมัยในการแต่งตัวนะครับที่จริงชุดไทยโย้ยก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไปในวัฏจักรของการร่วมสมัยทางด้านวัฒนธรรมคนรุ่นใหม่ได้สืบสานมา โดยเฉพาะเมืองอากาศนี่เป็นเมืองแห่งครามเช่นเดียวกันนะฮะเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
สำหรับงานที่จะจัด มีเริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ มีอะไรบ้างในงานแต่ละวันเนี้ย คร่าวๆนะฮะ
ในงานแต่ละวันนะฮะที่หลักใหญ่ๆ ก็คือเป็นวิถีของพี่น้องเผ่าไทยโย้ยแล้วก็ชนเผ่าอื่นที่มาร่วมงานด้วย และก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องทั้ง 8 ชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ ซึ่งจะมาแสดงเป็นรายละเอียดนะครับ แต่ละวันละวันละวันไปนะครับ
มีการครบงานไหม
ก็ตามประเพณีนะครับใช้วิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบ
ตามประเพณี
New Normal นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ลอยก็ได้อยู่ซอย เจ้าบ่ห้องใส่โย้ย แล้วเจ้านั้นไปห้องใส่ไผนางเอ้ย โอ้น้อสาวโย้ยเอ้ย แม่แม่จะป้อนซีนแผ่พ่อขามกระแจปากเจ้าจังบ่ลั่น หรือว่าแม่จะป้อนซีนสร้างข้างกระด้างจากปากบ่เหม็น พากระจิ้มแม่สาวโย้ยเอ้ยอสุเห็นตึงคือบอกว่าสามที่หลาย
ชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ